สวัสดีครับ จากร้านมุมเครื่องครัวนะครับ วันนี้ถ้าใครกำลังหาฝาชีขนาดเล็กอยู่นะครับ ลองมาดูรีวิวนี้นะครับ และจะได้ช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสินค้านะครับ หรือว่าสินค้าออนไลน์หรือว่าสินค้าตามบ้านนะครับ อันนี้เป็นฝาชีขนาดเล็กนะครับ ที่มีหูจับเป็น plastic นี่นะครับ หูจับ plastic ความสูงของมันอยู่ประมาณ สิบสาม เซนนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ประมาณ สิบสาม เซน ความกว้างของฝาชีนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ เอาไว้สำหรับครอบอาหารและก็กันแมลงนะครับ ทำจาก plastic นะครับ นี่ครับ เรามาดูใกล้ๆ ทั้งหมดมี สาม สีนะครับ ทั้งหมด สาม สี สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเขียวนะครับ plastic มีความเหนียวในระดับหนึ่งแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ ข้อควรระวังนะครับ อย่าใกล้กับไฟนะครับ แล้วก็อย่าเอาไปตากแดดนะครับ เพราะว่าจะทำให้ plastic กรอบและไม่สามารถอาจจะทำให้อายุการใช้งานของ plastic ลดลงนะครับ ครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ